ผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดองนะครับ น้ำมันพืชใส่เลยครับ พริกแกงเผ็ดแกงใต้นะครับ เมื่อพริกแกงเราหอมไปถึงจังหวัดโคราชาแล้ว ใส่ลงไปเลยนะครับ ชิคเก้น ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางพายุ ซอสถั่วเหลืองครับ พอ น้ำตาลนิดหน่อย พอ ไม่ได้เลยครับพระเยซู โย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  มะเขือเปราะนะครับ มะเขือสุกแล้วใส่กระชายลงไปนั่นเลยนะครับ ตามด้วยหน่อไม้นะครับ เมื่อกี้คุณเอิร์ธชิมแล้วจางมาซาน น้ำปลาสองรอบ พอดีมับ ใบกะเพราครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดไก่ใส่หน่อไม้ครับ มากินข้าวครับ